อ้าว หลวงปู่แจก หลวงปู่แจกเงิน หลวงปู่แจกเงิน
ท่านดูครับ พอหลวงปู่ขึ้นรถปั๊บนี่ ท้องฟ้ามืดเลย เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย เหมือน
เอา อย่าฟ้าว เดี๋ยวนี้ ขันพระอยู่ไส ขันพระ เอาขันพระมาพี้ก่อน
องค์หลวงปู่สาลีทัพปัญโญ นี่คือพระมหาวีระแห่งเมืองมุกดาหาร ผู้เป็นเจ้าของผ้า ขั้นตอนพิธีการนะครับ ในมณฑลพิธี ใต้ฐานชั้นหนึ่งพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารในครั้งนี้นะครับ
เต ชยมังคลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณังวรัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โหตุเต ชยมังคลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณังวรัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิเต ชยมังคลัง ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตัง สัตตัง จิโต สัพพะเวรมณีกันโต ยถาทีโป จะ นิพพุโต ติ
เจ้าศรัทธาพี่น้องเขาผู้สุขคนละ ขอความกรุณาบัดนี้พี่น้องเขาจะมาขอเดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์นั่งที่รับรองก่อน เดี๋ยวนี้จะมีทางเจ้าภาพนะได้ถวายในส่วนของจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ เอาละ เป็นบรรยากาศ อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ผม พระพุทธมนต์ พระพุทธมนต์ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นนำกัน เอาขอบคุณหลายๆน้ำกันทุกผู้ทุกคน พี่น้องเฮาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ตัดเอาครับตัดเอาครับตัดเอาครับ
ขอโอกาสให้พ่อแม่ครูอาจารย์นั่งทดลองก่อนนะครับ พี่น้องอย่าดึงอย่าดึงจะเข้าดึงไปสิลง ไปในพิธีมันจองกันดิ ใจเย็นๆใจเย็น
นะครับ กนนะครับกน
ปกติแล้วก็ให้พ่อสักวันดอกจะดึงสายสิญจน์
885 นะครับ 885 ครับ
ให้เนี่ยไปว่าจักเส้น ว่าไม่เพิ่นบ่ได้ผูกไว้พุ่นละ เอาเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศความมวลความซื่นกันแล้วกันพี่น้องนะครับ เอาไปนี่ ท่านใด ที่จะรับวัตถุมงคล โดยเฉพาะท่านที่มี wristband wristband สีเหลืองๆอ่ะ อยู่ขอมือ เพิ่นให้ไปรับข้างล่างเด้อ แต่ว่าท่านแจกตอนนี้ท่านแจกเมตตาพักผ่อนอริยบทตามอัธยาศัยครับเนื่องด้วย ตอนนี้ก็ ดังสภาพที่เห็นนะครับคือ อาจจะเกินการควบคุมไปพอสมควรในเมตตาบารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ
เบิ่งป้ายทะเบียนรถเราไหม ป้ายทะเบียนรถเราไปเบิ่งแม่
ขอบพระคุณหลายๆเมตตาเลี้ยงลูกหลานเมืองมุกดาหารเด้อผู้ขา
นี่แหละนี่มาแล้ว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  เตรียมกล้องเตรียมกล้องนั่งลงดีๆเจ้าจะนั่งแบบนั้นดิ
ขอบพระคุณในความเมตตาครับ
เจ้านั่งดีๆ
อย่าดันข่อยลงเด้อ
มาแล้วมาแล้วครับ ก็จะ ใช้ ล้อเข็นนะครับออกมา ทุกท่าน นี่ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยทุกท่านนะ นี่มีเจ้าหน้าที่นะครับมี
ตอนนี้ก็ ขอโอกาสครูอาจารย์
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสหมีเจ้าหน้าที่
เพิ่นจะได้ลุกเดินทางแล้ว กับในเมตตาบารมีธรรม
อย่าลุกนะอย่าลุกนะอย่าลุกนะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ
อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
ในส่วนของกองวัตถุมงคลพี่น้องเข้ายาเฝ้าของว่าไก่เด้อ
อย่าลุกอย่าลุกครับอย่าลุก ถ้าลุกก็ลุก
ในส่วนของกองวัตถุมงคลตรงกลางเนี่ยขออนุญาต ให้ทางคณะเจ้าภาพ พี่น้องเข้ายาเฝ้าของมากครับยาเฝ้าของมาก สายสิญจน์นี่ยังพี่น้อง
ไหนนั่งทางไหนฝั่งนี้ใช่ไหมไม่เห็น
ตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นลงไปแล้ว
บ่เห็น
คนที่ไม่เกี่ยวข้อง เอาไปเด้อเพื่อมีทางแขนไปได้ไหมลงไปข้างล่างคน
สาธุสาธุ สาธุ
ท่านที่มี wristband สายแขนนะครับต่อแถวด้านล่าง เริ่มจากหน้ามุกนะครับหน้ามุกด้านล่างยาวลงไปตามถนนลงไปนะครับท่านที่มีสายแขนรับวัตถุมงคล
สาธุ
สายต่อแถวเด้อ
ในส่วนของวัตถุมงคลก็จะมีเหรียญเนื้อรวมและกันตะกรุดนะครับ
สาธุ
เจ้าหน้าที่ พี่น้องเข้าในน้ำมันเดียวกันยับออกเด้อลงไปข้างล่าง ท่านที่มีสายแขนท่านเบอร์ด้านบนท่านก็ได้รับวัตถุมงคลนะครับ ให้พี่น้องลงไปข้างล่างเด้อ ลงไปหาข้างล่าง
ไปแล้วครับขึ้นรถไปแล้วนะครับ ขึ้นรถแล้ว ไม่ทันแล้วครับขึ้นรถแล้ว
โอ้โบนะ
โอ้แจกเงินด้วยนู่นไปเอาเงินแม่ ไปแม่ แจกเงินด้วยนู่น
เอาซะ
พี่น้อง ว่าแล้วเขาว่าอีกว่าพวกเราเนี่ย
ต้องข้างล่างข้างล่างจะได้เงินนะ
ท่านใดที่รับเหรียญแจกที่เป็นแจกที่ได้รับเหรียญแดงสีเหลืองติดแขน ให้ลงไปข้างล่างหน้าพักไง บริเวณข้างล่างเด้อเพิ่นสิแจกอยู่พุ่น ขออยู่เพิ่มตรงนี้ให้
นี่นะครับกน885นะครับ
อ้าวหลวงปู่แจก หลวงปู่แจกเงิน หลวงปู่แจกเงิน หลวงปู่ตัดเลย
อ้าว ไปแล้วนะครับ
โอ้ขอตังค์
ไปแล้วครับปิดประตูแล้วนะครับ
เอาพี่น้องเขา
ทุกท่านดูครับ พอหลวงปู่ขึ้นรถปั๊บนี่
ใจที่เราที่จะพี่น้องได้นะครับ
ท้องฟ้ามืดเลย
เอา ออก
เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
พี่น้องเขาออกจากลานสงฆ์ ยังออกจากลานสงฆ์ แม่นอยู่นี่พี่น้องก็ไม่ได้หยังดอกแต่ว่าเพิ่นไม่ได้แจกอยู่นี่
ลงไปข้างล่างนี่มีโอกาส จะได้
ใครได้ของแจกลงไปข้างล่าง เสร็จพิธีก่อนปฏิบัติเอาตอนนี้แห้ง บุญไหว้ห้องกัน ตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้เดินทางกลับนะครับพักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัยนิมนต์เลยเด้อผู้ขาเลยลูกยังมาเลยบ่ต้องเอิ้นซื้อกันได้หรอกมาเป็นแถวเลยลูก
โอ้นี่ก็ได้เหรอโอ้สุดยอดเลย เพิ่นสิขึ้นรถ นี่นะครับผู้คนรอนะครับรอเหรียญนะครับ นี่ครับ ดูครับ แถวยาวนะครับ ยาวเลย จำนวน 1,000 คนนะท่าน 1,000 คน
หลวงปู่เมตตาลูกหลานหลายละลำมือนี้
คนจำนวนมาก เขามาเข้าคิวตั้งแต่ตี 5 6 โมงแล้วนะครับ นี่วันนี้แจก 1,000
เอาพี่น้องเข้าที่มารวมในพิธีกับขออนุโมทนาสาธุกับพี่กับน้อง
ท่าน ดวงดีมากเลยคนที่มาเข้าคิวนะ
เอารวยสุขสุขคน
บรรยากาศจากข้างบนนะครับผมจะถ่ายลงไปข้างล่างนะทุกท่าน ดูครับบรรยากาศ
เหรียญ
นะครับ คนเยอะมากเลย
อันนี้คือเหรียญที่สร้างมณฑปกับหลวงปู่อยู่ในขันน้ำมนต์ของเจ้าประคุณสมเด็จธงชัย
แต่ถ้า
มีทั้งหมด100เหรียญ ใครยังได้เหรียญละ 1,000 เอา หมดแล้วหมดเลยเหรียญละ 1,000 จบกันมาเลยเจ้าหน้าที่เอาเงิน
นี่ครับ
เอาถือเงินพันมาเลยเอานี่ 1,000 มาแล้ว เอา 1,000 ไปแล้วไปแล้วไป เอาเนี่ยมาใส่เงิน เอาอีกหนึ่งเหรียญเอาของท่านผู้กำกับสภ.เมือง เอาเราดีพี่น้อง
นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูคนครับลุงจิมมี่ต้องขอยุติการ ลงคลิป เพียงเท่านี้แหละครับเพราะว่า มันร้อนมากทุกท่านเลยที่เขาแจกก็แจกอยู่นี่นะ แต่ตอนนี้เขา ระวังเป็นลมนะแม่นะ <laughs> นี่เหมือน
เอาอย่าเฝ้าเดี๋ยวนี้ขันพระอยู่ใส่ขันพระ เอาขันพระมาพี่ก่อน
ก็เหมือนเดิมครับต้องรอคิว
เอาเหรียญแช่น้ำมนต์
ต้องรอคิว
เหรียญแช่น้ำมนต์ อาขันน้ำมนต์ มีทั้งหมด120เหรียญ เอาทีละคนทีละคนทีละท่าน เหรียญละ 1,000 เหรียญแช่น้ำมนต์มี120เหรียญ
กลัวอย่างเดียวครับกลัว
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเอามาทั้งไม่ดีเพราะฉะนั้นมันวุ่นวายกัน
ชาวบ้านจะเป็นลมก่อนนะ เห็นไหมครับ นี่ชาวบ้านจะทนไหวไหมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง
เอามาทีละเหรียญทีละเหรียญทีละเหรียญ
โอ้
เอามาทีละเหรียญนี่
ฮะ เอาโชคดีโชคดีเอานั่งถ่าก็ได้เด้อ
เอานี่ เอามาทีละเหรียญทีละเหรียญนี่อยู่นี่นี่
โอ้ยนี่ครับโอ้ยเอาสู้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 
เอาผู้ใดสิบูชา
ว่าเอา ว่าแต่แดดอย่าออกมานะแดดเดี๋ยวจะเป็นลม
เหรียญ แช่น้ำมนต์
โอ
เหรียญละ 1,000 บาท
้เอาครับโชคดีเลย โชคดีจังเลย
เหรียญแช่น้ำมนต์เหรียญละ 1,000 บาทมี 120 เหรียญ
โอ้แจกอีกโอ้บูชาก่อน120เหรียญ โอ้โห เนาะ นะ ทุกท่านดูนะครับดูนะครับ อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะดูครับโอ้โห ทุกท่าน คนครับคน เอาสู้ๆกันไปครับ
เอาพี่น้องเอาเจ้าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อัยๆระมัดระวังด้วยระวัง
สวัสดีคร บ <laughs>